สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะรายงานผลการแข่งขันแบดมินตันลีหนิงฮ่องกงโอเพ่น 2025 รายการเวิลด์ทัวร์ระดับซุปเปอร์ 500 แข่งขันกันในรอบ 16 คนสุดท้าย เริ่มจากประเภทชายคู่ พีพีรัชชัยสุขพันธ์จับคู่กับโอโมภคพลธีระรัศกุล คู่มืออันดับ 42 ของโลก ลงทำการแข่งขันกับสัตวิกชัยราช รันกิเรดดี้จับคู่กับซิลักเซตตี้ คู่มืออันดับ 9 ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ 8 ของรายการจากประเทศอินเดีย ผลการแข่งขัน ต้องเล่นกันถึง 3 เกม ก่อนที่คู่ของพีรชัยกับภัคพลแพ้ 1-2 เกม ด้วยสกอร์ 21-18 15-21 11-21 ประเภทหญิงเดี่ยว เม รัชนกอินทนนท์มืออันดับ 10 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 6 อันดับ 5 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับชิวปินเชียน มืออันดับ 23 ของโลกจากไชนีสไทเป ผลการแข่งขัน เมรัชนกชนะ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-15 21-16 หมิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์มืออันดับ 6 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 3 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับมิเชลลี มืออันดับ 16 ของโลกจากประเทศแคนาดา ผลการแข่งขันต้องเล่นกันถึง 3 เกม ก่อนที่หมิวจะแพ้ไปแบบสนุกและตื่นเต้น 1-2 เกม ด้วยสกอร์ 12-21 21-19 และ 21-23 ประเภทคู่ผสม บาส เดชพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับเฟรม สุพิศรา เพรียวสามพราน คู่มืออันดับ 4 ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ 4 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับอัดนัน เมาลาน่า จับคู่กับอินดาคายาซารี จามิล คู่มืออันดับ 33 ของโลกจากประเทศอินโดนีเซีย ผลการแข่งขัน ต้องเล่นกันถึง 3 เกม ก่อนที่บาส เดชพลกับเฟรม สุพิศรา แพ้ไป 1-2 เกม ด้วยสกอร์ 17-21 21-18 และ 13-21 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ